สุดสะพึงเปรตจากวัดจอบแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเปรตตัวที่6กับตัวที่7จากทั้งหมดเนี่ยสิตัวที่มีการพูดถึงขนหัวลุกหน้าตาสุดสะพึงเนี่ยเป็นอย่างมากผู้คนวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่ามันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เป็นเรื่องบังเอิญได้ถึงขนาดไหนเจ้าวาดบอกว่าเป็นเรื่องของจินตนาการของแต่ละคนที่ก็ว่ากันไปนะครับว่าจะหน้าเหมือนใครอะไรยังไง นั่นก็คือตัวที่6กับตัวที่7เจ้าวาดพานักข่าวไปดูนะครับตอนแรกก็สงสัยครับว่าเป็นการเพิ่งทาเพิ่งปั้นมาหรือเปล่าสําหรับเปลตทั้ง16ตัวนะครับถ้าดูจากสีสันของบางตัวมันก็ดูใหม่ๆดูนะครับเจ้าวาดบอกไม่ใช่นะครับปั้นมาแล้วเนี่ยห้ปีปั้นมาแล้ว50ปีที่บางตัวสีใหม่ๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นการทาสีใหม่เพิ่มเติมเท่านั้นเองอะนะครับแต่ตัวที่6ที่7ที่มีการวิพากวิจารณ์อย่างกว้างขวาง ไม่ได้มีการทําขึ้นมาใหม่ๆนะฮะตั้นมานานแล้วเป็นเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องของจินตนาการส่วนหลักการนั้นเจ้าวาดก็บอกกันนะครับเอาไว้ใช้สอนคนนะเอาไว้เตือนสติเป็นหลักธรรมคำสอนให้คนได้เห็นภาพเกรงกลัวต่อการกระทําบาปในชนิดต่างๆแต่นักขณานี้กกำลังฮือฮาเป็นอย่างมากอยู่ที่วัดจอมแจ้งนะครับอําเภอเมืองจังหวัดแพร,คร่ครับคุณผู้ชมครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ําหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจดีเลยครับ e a s y Coffee ที่ผมแนะนํามาโดยตลอดนะครับปกติราคา590บบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้กล่องละ390บาทด้านในมี1 0ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ e ี s y n e w Easy ยุคนหรือว่า N o r m a l ยุคนนะครับโดยเฉพาะ n o r m มัลยุคนกับ e a s y ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจําการอยู่ที่นนั่ก็ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับก่องละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจําหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590ขายแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหชุดมี1 0บซองนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ678เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จําตัวเลขเน้นๆไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะคุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกําลังกายเลยนะครับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดียวประดาวไม่ได้กินประเดียวประดาท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ30กว่าปีกําลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทํางานเยอะนอนก็นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังงานสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้าหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิกาสองไม่มีน้ําตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่ แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบ,ชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปกว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้าหนักของผมและผมก็ทําให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ําหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง EC Coffee นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พลังก,กำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจัก,กรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพนยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 ิเห็นไหมฮะผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ดูแลไม่ให้อ้วนแล้ว ไม่อ้วนละอาบเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสําหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝนพิษเรื่องของอมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับผมไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นํามาก่อนเลยถังเช่าโอโ้อันนี้ขึ้นชื่อหรือชาอยู่แล้วเห็ดลินเจอเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมาตาเกะเ,เห็นไหมะ นี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรแล้วก็ช่วยควบคุมน้าหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ นะผ่านอยองอยอยตรวจสอบอะไรทุกทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ easy coffee ปกตินะครับกล่องละ590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390หนึ่งกล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพี่ก็ว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือในอินบ็อกซ์ของข้อความเพจ normal ยุคน easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง easy new นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกิน5 6 7เดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อ รูปรักนะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ e ซี่ c o f f e ่ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่าได้แหละ ผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก,ก็เห็นพอสมควรชังน้ําหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ พักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะไรครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งบป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะๆอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก easy coffee เช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทางนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ easy coffee นะครับ กาแฟที่ผมยุคคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งอินบ็อกซ์ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับก็ต้องหาไรายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีไรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ